สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Pokemon Steam กัน ก็สำหรับคลิปในนี้ก็มาลุย ไอ ดี กันต่อนะครับ ก็วันนี้จะมาปั้น สามสิบ ดาวตัวที่ สาม กันด้วยนะฮะ ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมในผ่านส่วนของ Playlist Pokemon Steam รับชม คลิปอื่นของเกมนี้ได้นะครับ ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและหน้าช่องเลยนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆนะครับ ผ่านแฟนเพจ Pokemon Steam ได้เลยนะครับ มีกิจกรรมมากมายเราทำเนาะ อ่ะโอเค ก็ รับของกันนะ เปิดหัวมาเนี่ยก็ กด quest ก่อนเลยนะ เปิดไปนะครับ ไปเรียบร้อย ก็ อี พี ก่อนหน้านี้ สอง อี พี ก็ปั้นซีกายกับ เนคอสมาเข้ามาครับ ก็คือว่าแข็งขึ้นเยอะเลย แข็งแกร่งขึ้นเยอะ เดี๋ยววันนี้จะทำ สามสิบ ดาวนะครับ เพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยผมเหลือไปเห็นว่าผมมีเมตามอนเหลืออยู่ แล้วผมก็กดมาละ เหลือประมาณพันลูกนะฮะ ก็น่าจะเอามาใช้ได้สักตัวหนึ่ง น่าจะได้ สามสิบ ดาวอีกหนึ่งตัวนะ ตัวที่สี่น่าจะไม่ทัน เพราะว่าไม่มีไม่ครบ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ละ อ่า ก็เดี๋ยว อะไรเนี่ยรับผ่านก่อน อ่ะโอเค เอ่อ quest เดี๋ยวกดรับไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะครับ quest ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไร กดรับไปเลยครับ stamina ก็รับได้เลยนะครับ สี่เวลา รับไปก่อน เหรียญ coin หมดเกลี้ยงนะฮะ ไม่เหลือละนะครับ น่าจะหมดไม่เหลือจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำเนคอสมา สามสิบ ดาวกันนะครับ ก็เริ่มเลยละกัน โห ไม่ใช้เจ็ดสิบเลยเหรอ โคตรเยอะครับ อ่ะ ค่อยๆทำไป ผมมีเมตามอนอยู่ประมาณพันตัว กดมาแล้วประมาณสองร้อย น่าจะได้สัก สองสาม ดาวก่อน กดไปก่อนนะตรงนี้ ไม่งั้นเนี่ยยากนะครับ เบาเสียงหน่อย มันมีเสียงเกมอย่าโดนลิขสิทธิ์นะฮะ อ่ะ โอเค อารมณ์ เกมเมอร์ยูทูบเบอร์ต้องเสียงดนตรีต้อง ระวังนิดนึง โดนมาเยอะแล้วไม่ใช่หรอก <laughs> โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะเลยจำได้ อ่ะ กี่ดาวแล้วก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดูเลยนะ มันเป็นดาวลุง เอ้ย มันเป็นดาวเขียวจะหมดแล้วนี่ ใช่ป่ะ โอ้ย ยี่สิบสี่แล้ว โอเค นี้ก็วิ่งยาวเลยครับ นี่วิ่งยาวเลย แปดสิบตัว ผมจำได้ ห้าหกดาวสุดท้ายมันจะประมาณกด เก้าสิบเก้า ตัวนะ ตอนที่ปั้นมิวออริจินกับมิวทูวายนะ อันนี้ปั้นเลยนะ เพราะว่าต้องทำจริงๆนะครับ เห็นถึงความแรงแล้ว แล้ว รูนกับ ตัวชิปผมใส่แบบตรงสายด้วยครับ แบบเป๊ะๆเลยนะ แต่ว่ายังขาดการอัปเกรดนะครับ แค่นี้เอง เพราะว่าของไม่พอ เนี่ยของผมเหลือแค่นิดเดียว ไม่เยอะนะ เมตามอนก็จะหมดแล้วนะครับ ซื้อทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว พอเวลามีแพ็กมาเขาแจกมาครับ แจกคอยจากในกิจกรรมอ่ะ ก็จะซื้อทิ้งไว้ อ่า เรียบร้อยครับ ยี่สิบห้าดาวแล้วนะ เหลืออีกห้าดาวสุดท้ายครับ เก้าสิบตัว จัดไป เต็มปะ ไม่เต็มนะ ได้อีกร้อยตัว นะ ก็ ไปเอาเมตามอนในซองจดหมายมา เนี่ยมันเกินอยู่ <laughs> ยัง อ๋อ กระเป๋ามันเต็ม โอเค ไว้ว่ากันพอละ ขี้เกียจเพิ่มกระเป๋าแล้วอ่ะ มันเยอะไป อ่ะ โอเค ก็บวกต่อครับอีก เก้าสิบ ตัว กี้ก็เหมือนออกไปพักเบรกมาแหละนะครับ อ่ะ แน่นอนครับ เด็ดเดี่ยว สามร้อย ไก่เก้าสิบ ยี่สิบหก ดาวแล้วครับ ก็น่าจะขึ้นมา เป็นพลัง สองล้านแหละนะครับ โดยปกติแล้วครับ เลเวลประมาณ หนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าอัพ สามสิบ ดาวก็น่าจะขึ้นประมาณ สองล้านพอดี นะ โอ้โห โคตร โคตรนาน เก้าสิบเก้า อีก สามร้อยสี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ดาว โอ้ย ทั้งสี่ดาวเนี่ย อย่างเยอะเลย ต่อเลยครับ นะ กดรับเมตามอนในซองจดหมายก่อน ต้องออกเข้าใหม่นะ เพราะว่ามันจะค้าง นะ อัพกันต่อนะครับ เมื่อกี้ไม่พอนะ ไปกดรับใหม่ก็ กระเป๋าไม่หนาพอ จัดไปครับ เอาให้หมด เอาให้หมด ล้านเจ็ดแล้ว ยี่สิบเจ็ดดาว อีกสามดาวสุดท้ายมา เอาให้หมด เอาให้หมด อ่า เก้าเจ็ดแล้วก็ไปเก้าเก้าหนึ่งร้อย เอาเก้าไปถึงร้อยพอ ยี่สิบแปดดาว ฮู้ โอเค ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกสองดาวเท่านั้นนะครับ จัดไปต่อเลย เอาหมดแล้วเหรอ ไปกดมาใหม่นะ นะ ก็เหมือนเดิมครับ พอเวลาเรากดโปเกบอลใช่ไหม มันก็ต้องออกเข้าใหม่นะครับ ไม่นั้นมันค้าง นะ เก้าสิบเก้า ตัวอีกสองรอบเอง อ่ะ เรียบร้อยครับ เก้าสิบเก้า อ่ะ ยี่สิบเก้า ดาวแล้ว จัดไปหนึ่งแปดแปดโอ้โหดาวสุดท้ายเนี่ยมันจะส่งให้เราน่าจะถึงสองล้านพอดี ฮะจัดไปครับดาวสุดท้าย อ่าสุดท้ายแล้วนะครับ ไปโอ้โหครบสักทีเนี่ยพลังสองล้านพอดีที่ผมบอกอ่ะ มันจะจบที่สองล้านพอดีนะครับ แล้วก็เวลาคุณจะอัพต่อคุณก็ใช้เศษของมันเนี่ยมาย่อยต่อได้นะฮะ ก็จะได้เป็นเศษของโปเกมอนอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ใช้เมตามอนก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันเดี๋ยวผมค่อยว่ากัน อ่ะตอนนี้ก็สามสิบดาวสามตัวนะฮะ สามทหารเสือพลังตอนนี้ก็สิบล้านแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย นะฮะผมทีมหลักพลังสิบล้านสามสิบดาวสามตัว โอ้สักทีนะครับ แบบนานมากๆก็จะได้ แล้วไม่อ่าเขาเรียกนะ แต้มก็หมดแล้วด้วยนะครับไม่เหลือละ กิ้งเกลี้ยงไป อันนี้ลาสมบัติไม่เหลือแล้วนะครับแต้มเติมหมดเกลี้ยงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วเที่ยง ไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปทำ quest แล้วก็จะไปลองลงด่านดูครับให้ดู damage กันหน่อยนึง ว่าแล้วก็ไปลงเลยดีกว่า อันนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับ อ่าดี robot นี่ต้องอัพหน่อยนะ สิบเจ็ดแม่งใช้โคตรเยอะเลยว่ะ รอบละห้าร้อยแต่ว่าผมว่าเลเวลมันเยอะไป เชื่อไหม เนี่ยได้พันหนึ่งโอ้โหไปอัพตัวข้างหลังได้ไหมอัพหลังๆเลย หลังๆแม่งน่าจะดีกว่าป่ะ อ่ะ เออ เนี่ยนั่นใช้น้อยใช้น้อยไปอัพข้างหลังมากดีกว่า พวกนี้เลเวลมันน้อยครับ คือเศษมันหายากมากมันเป็นระดับ Legendary ไง แม่งไอ้ตรงข้างหน้าแล้วผมก็ทะลึ่งชอบอัพแต่ข้างหน้าด้วย แม่งใช้ทีห้าหกร้อยพันหนึ่งว่าทำไม หามาเป็นพันกดอยู่สองสามทีหมด ลืมดูว่ามันโอ้โหแม่งใช้เยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย เอาหมดเกลี้ยงเลยปะไม่เหลือละ <laughs> โอ้หมดอย่างไวครับ โคตรเร็วอ่ะหมดอ่ะ ไวโคตรๆนะฮะ เนี่ยไล่ไป ตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็แค่กดธรรมดา quest เคิร์นี่ก็ไล่ทำตามปกติ จนภัย ก็ไล่เล่นไป เดี๋ยวผมรับ dispatch ก่อน ว่าจะได้เมกาฮัตซันแล้วมั้ง ไอไอเมกาฮัตซันที่เป็น skin นะ ถึงได้ยัง ยังไม่ถึงเหรอ นี่ไงได้ครบแล้วนี่ยี่สิบห้าละ โอเค ได้ทีครับ โอ้โห รับของก่อนใจะเย็น แทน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 อ้าวเฮ้ย แทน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  ปัง อ้าว นี่ไงได้ skin มาแล้วครับ นักสู้แห่งท้องถนน แล้ว <laughs> ก็ได้ rune มาด้วยหนึ่งนะ rune แดง อ่ะ หมดแล้วนะ กิจกรรม ตอนนี้ก็เหลือแค่ carnival อย่างเดียวละ ที่เราจะต้องทำกันต่อไปนะครับ ส่วน Dispatch เนี่ยเราก็ส่งเหมือนเดิมแหละนะครับ ไม่มีอะไร แต่รอบนี้เราไม่ต้องสนใจแล้วว่าจะเป็น S หรือไม่ S ส่งแม่งไปเถอะครับ รอบก่อนต้องรีหา S กับ S บวกนะฮะ เพื่อที่จะส่งตาม quest ยี่สิบห้า ครั้ง ตอนนี้ไม่ต้องละ เนี่ยก็ไล่ทำ quest ไป มันมี quest ให้ทำก็ทำไปเลยนะครับ ไล่ทำไปเรื่อยนะฮะ โอ้โห แจ่มมากนะครับ โหดจริง เนี่ย เดี๋ยวขอลองด่านหน่อยดิ อยากลองมากเลย นะ พลังประมาณเท่าไหร่ นี่คอสมา พลังนี่ไล่ๆกันกับมิวทูไวเลย แต่ว่ามิวทูไวน่าจะแรงกว่า เฮ้ยเท่าไหร่วะ ร้อยล้าน ก็ไม่ค่อยแรงป่ะ ดูไม่ทันอ่ะ เหมือนในคอสมามันจะช้ากว่าป่ะ อ่ะ ไล่ไปเรื่อย เหมือนในคอสมามันจะช้ากว่าไงไม่รู้นะ อ่ะ ลองอีกสักด่านหนึ่งมา เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ทัน <laughs> อ่ะ โอเคก็ อ่ะ ลุยต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปผ่านด่านกันให้จบแล้วกันนะ เอาให้จบไปเลยด่านนี้ ตอนนี้พลังสิบล้านแล้วก็ชิวๆ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ่ะ มานะครับ สบายๆครับ ตีดอกสี่ล้านได้อยู่ ตีธรรมดานะ ผมรู้สึกว่า ถอดรูนไปถอดรูนมาแม่งจะไม่ใช่ละ เดี๋ยวต้องปรับหน่อย รูนมันใส่ผิดนะฮะ มันต้องเป็นรูนหายนะครับ สามอัน ไปใส่รูนคิงคองนะ นี่ต้องประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอัปเกรดนะฮะ โอ้ไม่ได้อัพเลย เวรกรรม โอ้ย หายหมดเลยนะครับตรงนี้ ส่วนชิปตรงนี้จะเป็นชิปไฟแดนนะครับ กับโลนวูฟ โอเค อันนี้ตรงอยู่ ส่วนตัวนี้ก็ใส่ผสมเอา น่าจะพอได้อยู่นะครับ อ่ะ ลองใหม่ดิ แม่งเซ็งมากนะครับ damage ช้า ไอ้ damage เบาลงเยอะเลย งงมากนะครับ ไปเอา rune ของตูนมาใส่ พลังมันหายหมดเลย เอาใหม่ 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 ใหม่บอกเลย อ่ะ ต่อครับ พลังสิบล้านแล้วลุยต่อเลย จะรอดไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวได้ให้จบนะครับ ใน stage ของมันอ่ะ ยี่สิบสองขีดแปด ไม่รู้ด่านถัดไปต้องรอเลเวลอะไร เลเวลร้อยสี่อย่างเงี้ยเหรอ มันมีกี่ด่านวะยี่สิบสองด่านปะ มาลุย หกล้าน อืม โอเค มันไม่แรงเพราะว่า ด่านมันยากหรือว่าตัวละครเราอ่อนวะ อ่ะ โอเค ลุยต่อนะครับ เอากดดิ เห็นคำไม่ไม่วิ่งเข้าไปนะฮะ อ่ะ มาลุยกันต่อนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เด็ดมา โดนเลยครับ รออะไรอ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยดีครับ ด่านสุดท้าย หมดแล้วครับ มีแค่ด่านยี่สิบสอง นั่นคือด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดแล้วด่านนี้ ไม่มีด่านอะไรให้เล่นละ มีแต่ด่านยากนะ ผมต้องลงด่านยากก่อน โอเค อ่ะ โอเค เรียบร้อยดีครับ ก็ครบแล้วนะครับ ตรงนี้ด่านทั้งหมด สามสิบดาวด้วย ก็เดี๋ยวกดกระเป๋าก่อนแล้วกันนะ กระเป๋ายังเหลืออะไรบ้าง หาได้รูนมาหนึ่งอัน อันนี้เลือกได้ครับ โอเค เศษ เอส เลือกได้ เลือกได้ครับ โอ้ นี่ก็เลือกได้ อันนี้ก็เลือกได้นะ อันนี้ก็เลือกได้ โอ้โห อ่ะ อันนี้เปิดได้เลยครับ ได้ S มาเหลือกล่องอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ เต็มไปหมดแล้วนะ เยอะมาก อะไรก็ไม่รู้ ของกระจอกกระแจกนี่หว่า นะ โอเค นี่มิตรภาพแบบสูง กลาง ต่ำ โอเค หมดแล้วมีแค่นี้นะครับ ที่เหลือก็อัปเกรดเอานะครับ คร่าวๆ เอาเออเลย นะ เมื่อกี้มันค้างนะ เดี๋ยวผมไปผ่านด่านระดับยากเลยดีกว่า โหด่านสิบหกเอง อ่ะ ไม่ต้องละไปเลย ลุย ก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยแล้วกัน คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ หลักๆก็เนี่ยแหละ ปั้น เนครอสมา นี่คอสมาจ๋า อะไรเงี้ย อ่ะ ลุยต่อครับ ตรงนี้ ตัวตึงในคอสมาเป็นหลักฮะ อือหือ อ่ะ ลุยต่อนะครับ อ่ะ ลุย จัดการมัน เออ ขึ้นหลักร้อยล้านแล้ว แม่งห่างหายไปนาน โคแพน สู้ไป สู้ไป ยังไม่เห็นในคอสมาได้ออกลงไง เฮ้ย นี่ไง คอสมาอยู่ใส เอามิทูออกก่อนนะ มิทูออกครับ อ่ะลองดูประมาณนี้ อยากเห็น อยากรู้ว่าถ้ามีตัว damage แค่ตัวเดียว เป็นเนคอสมาจะเป็นยังไง ก็ไม่ได้แรงมากเนคอสมา ล้านกว่า ผ่านอยู่ รับก่อน ปึ้ง อ่ะแต่ถัดไปดิ เอ้ย ไปเอานินจามาเล่นทำไมเนี่ย <laughs> ผมไปหยิบนินจามาเล่นด้วย ผสมมั่วเลย อ่ะ โอเค นินจาไม่ทันเขาหรอก อืม โอเคอยู่ อ่ะ กดรับก่อนนะ โอเค นี่จุดจัดไปนะ โหดๆเลย ชุดนี้ก็พอ มันก็ส่งในคอสมาแค่ตัวเดียว นี่คอสมาจะตีกลุ่มปะ เดี๋ยวลองนะ ขอขอลองอะไรบางอย่าง ขอลอง ขอลอง อ่ะ แบบนี้ ออกตัวหนึ่ง เอาแทงออกไปเลย เหลือในคอสมาตัวเดียวพอ โอ้โห ตีกลุ่มนะครับ โหดๆเลย โอ้โห ตีกลุ่มปิ้วปิ้วปิ้วเลยอ่ะ นี่เอาตัวเดียวได้ไหม เล่นตัวเดียวพอ เอาเพื่อนเรามาเก็บไว้ก่อน เล่นตัวเดียวพอ ออกโลงออกโลง ลุยเลยคนเดียว โอ้โห เก็บเรียบหมดเลยอ่ะ โอ้โห ยี่สิบล้าน เก็บเรียบเลยนะครับในคอสมา อ่า ในส่วนของ rune กับชิปเนี่ยไม่ได้อัพนะฮะ ยังแค่ใส่ไว้เฉย แต่ว่าใส่ตรงแล้วนะ ทั้ง rune ทั้งชิปใส่ตรงที่มันต้องใช้ละ แต่ขาดเรื่องการอัปเกรดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวต้องไปอัปเกรดเพิ่มนะครับ ถ้าอัปเกรดเพิ่มน่าจะได้ damage ที่ดีหน่อย ดูครับ โอ้โห นี่ไง อือหือ ก็พอได้ครับ สบายๆนะ ได้แล้วครับ ไอเทม สิบเจ็ดแล้วนะ สิบแปดแล้ว โอ้โห ไกลนี่ เฮ้ย no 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 ไป ลุย ตัวเดียวก็พอแล้ว ถ้าตีกลุ่มอย่างเงี้ยสบาย จับสอย จับสอยอย่างเดียว อื้อหือโดนโอ้โห แรงจัดอะ เดี๋ยวเหลือด่านไว้ให้คนอื่นเขาเล่นบ้างไง <laughs> โอเคลุย ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผ่านนี้ไปได้ก็โอเคอะ ตอนนี้กี่โมงแล้วไปครับอุ้ยโดนครับ อือหือ อู้โดนเป็นชุดเลย นี่ไงโดนไปดิ โดน ไม่รอดหรอกครับ อ่ะเรียบร้อยดีนะฮะ อือหือ ด่านที่สาม เอ พี หน้านี่จะ อัพซิการ์ดบ้างนะ สามสิบดาว แต่ว่าเมตามอนไม่เหลือละเหลืออยู่ สองสามร้อย ลูกไม่เยอะมาก น่าจะทำได้แค่สิบกว่าดาว ไม่น่าจะถึงสามสิบ อ่ะโอเคต่อครับ เปิดกล่องก่อน ลุย โดนอีกแล้ว อือหือ นั่น โดนอีกแล้วโอ้โห หงายเงิบเลย อ่ะถัดไปครับยังอยู่ยังอยู่ สิบสอง อ่ะสุดท้ายแล้วมั้ง พลังสองล้าน ตัวเดียวเลย ก็ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่เพราะว่าผมใส่ของไม่ดียังใส่ของไม่ดียังอัพไม่ดีเท่าไหร่ อ่ะโอเคเอาวันนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวไล่เก็บนู่นนั่นไป คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ ห้าครั้งอ่ะปล่อยให้หมดแล้วกันนะครับ โอเค ทีนึง อ่ะโอเคตรงนี้จบนะฮะ อันนี้อะไรอีกอะ โอ้โหหกครั้งได้จัดไปเลยไม่ได้มีอะไรมากหรอกตรงนี้ อ่ะโอเค อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ปั้นเนครอสมาแล้วก็ พลังสิบล้านนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะผม กด subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ